ครับสวัสดีครับ ครับเสาร์มื้อนี้นะครับ มา เก็บผักบุ้งครับส่งตลาด กับกำลังงามพี่น้อง ครับเป็นศอกแล้วนะครับ หมดเลยศอกหมดละ <laughs> นะครับงามเร็วนะครับแป๊บเดียวครับถ้าได้ผ่านมาจาก อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ถ้าซ่าแน่ก็ตอนเกือบจะไหม้เนี่ยแหละ นะครับไล่เลียกัน ครับปลูกห่างๆกัน ละเล่าอาทิตย์หนึ่ง ครับออกไปแล้ว สองแปลงนะครับ แปลงนี้และอีกแปลงข้างหน้านะครับไล่เลียกันแล้วนะครับ ห่างกันไปจากกี่เซน นะครับเดี๋ยว สิปลูกต่ออีกนะครับเดี๋ยวประทันสงกรานต์
เสียงอะไรพระใส
ทำไมพ่อไม่ไปถ่ายรูปอ่ะ
ตามบริษัท
นั่นน่ะเสียงอะไรไปดูที่พระใสไปดูที่
มันเป็นรถแกอ้อย
รถตัดอ้อย
รถแกอ้อย
สั่งเหี่ยว